การพินทุนาถังอุปัตนังพมมาสหปตินามังอธิกัมเปสุอาคโตปัจจะปทุมมังทิสวานะโมพุทธายะ วันทนังสีโรเมพุทธเทวันจะนาราเตภมะเทวตาหัตถเวหัตเถปารเมสุราปาเท วิสนุกันเจวะสัพพกัมมาปสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสัพพธัมมาปสิทธิเมสัพพสิทธิปสิทธิเม นะโมนมัสการเมแห่งข้าจะไหว้ซึ่งพระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาตั้งฟ้าแลดินตั้งสมุทรและสายสิญจน์อันอุดมข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดปิฎกกันไตพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสารณคมทั้งพระพ่อหมอเอกทั้งพระพุทธคิเนศพุทธคินายพระนารายณ์พระกันกระจายเถระพระโมคคัลคราพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระวะคัมบดีพระมหาโพธิ์พระมหาสารีริกธาตุแก่นจันทร์พระศรีรัตน ไตรเจ้านั้น ท่านจึงใช้ให้กูมาตั้งองค์การเบิกบ้านและเบิกป่าเบิกพระหิมพานต์เบิกพระพุยเบิกพระพายเบิกพระพิรุณเบิกพระเพลิงเบิกพระการเถลิงท่านจึงให้กูมาตั้งพิธีสารพัดกันเสนียดจันไรกันที่ชั่วทั้งหลายอย่าละคาย มาพ่องผ่านทั้งพระธรณีสารอย่าได้มาผ่านต้องเธอจึงให้กูมาตีเชื่องบ่งบาทคล้องรัดขนด้วยมณฑลที่ท่านว่าไว้เธอจึงให้กูมาผ่านต้นไม้อันมีผีอันคกสีและกระเดื่องกูจะตั้งพิธีสารพัดทำขนทวารบานประตูขุดคูและขุดคลองปิดท่อและปิดทางปิดบึงปิดบางปิดทวารและถมสระปั้นรูปพระและรูปเทวดาปั้นรูปภาพนานาภาคเจรจาจอหนังขนันผีมิดีกระสังผีตายโหงต่อลงและโกดฝาทำศาลาหน้ามุกสีสุกไม้ไผ่กับกายทางทิศตะวันตกแมงมุมตีอกหนูกกในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเรือนตกมันไม้รังนางเรียนที่ราดที่แก่งที่เกาะที่เฉลียงที่วนที่วังที่พังน้ำขังพึ่งต่อจับรวงรังไม้หักทับที่ปวกขึ้นในแดนตะกวดเหี้ยแล่นขึ้นบนเรือนไก่เถื่อนเข้าบ้านงูเหลือมขึ้นล้านแหลงจับหลังคาข้าวสารแช่น้ำงอกขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเต่าไฟสิงสัตว์ขึ้นไข่บนฟูกบนหมอนวัวควายเขาหักเขาจักเขาคอนเขาช้อนฉลักข้อข้างนอกฟันหักประตูผีฟันร้ายไม่ดีเงาหัวพิกลหญิงชายฆ่าคนนอนกลนนอนคางนอนหลับตาค้างน้ำลายไหลนองหม้อร้องเป็นเสียง คองเรือร้องเป็นเสียงช้างกล้วยออกปีข้างข้างกลายเป็นดอกบัวผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นเท้าเท้าสำริดทองขาวแตกร้าวกระจายหัวแหวนสลายเขี้ยวงาพิการปิดพระสมุทรอุดพระทวารขึ้นล้านถล่มขึ้นช้างกั้งร่มหวีผมกลางคืนนอนละเมอนอนเพ้อเหมือนคนบ้าน้ำชับทรายผ้า หมาขึ้นหลังคาหมาขึ้นกระออมข้าวนกเขานกแสกบินแทกเอาขวัญดันเข้าที่นอนหมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือนหมาเหยียบหน้าต่างคนซบเซาเห่าหอน ต้องอธิกรณ์คือคาโซ่ตวนชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสาปลูกเรือนว่างกลางพี่น้องต่างกันลุกที่ลุกแดนแว่นแค้นขอบขันแม่ไก่ขันกลับมาฟักไข่ผีหลอกผีหลอนตีเกาะข้อไม้จิ้งจอกหมาในวิ่งไล่ขบเห่าแรงคาบเอาศพตกลงหลังคามดปวกขึ้นฟ้างูทับสมิงคานเลื้อยมาเข้าบ้านฟักทองขึ้นร้านกลายเป็นนา ขี่กล้วยตายคาปีกลายเป็นผีพายแกะรูปภาพทั้งหลายเบิกพระเนตรร่วมอาสนะพระสงฆ์เสาเรือนไม้แก่นเอาไม้ผสมโขงตั้งเสากระโดงติดกระหมวดยาติดขนเรือพายม้าหมาเยี่ยวรถตีนขุดต่อใต้ดินหินหักสอนท่อนที่ลุ่มที่ดอนสาครลดตะลิ่งพังเรือเดิมแรกตั้งฝั่งน้ำหักเสาเรือนยอดสลักผักใต้กระไดเอาต้นต่อต้นเอาปลายต่อปลายเสาเรือนใส่กบปิดน้ำทำนบฝูงคนทั้งหลายผสมโคผสมควายผสมม้าผสมช้างเรือกลางทำสวนต่อกงกำเกียนขุดสะขุดคลองช่องที่สูงที่ต่ำทำไร่ถั่ววัวไถนามากลางตลาดบาทแตกสาแหลกขาดตาลุ่มทาชาติกินช้อนหอยมุกรวบอาจเท้าพญาตัดไม้ มาผสมหินบดขุดค่อมต่อไม้ผิงไฟทิ้งเรือนถอนงาช้างเตือนเลื่อนผีตายโหงไม้สักต่อโลงโยงเข้าป่าช้าชายกระเบนเช็ดหน้าก้างปลาจิ้มฟันหายใจรถกันกระไดสี่ขั้นทำช่องห้องหัดปลูกรวมเรื่องวัด ใบไม้ปัดกวาดหลังคาเสาเรือนฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้ปักไม้เจาะเสาหนูกัดตีนจำเพาะแมงสาบเลียหัวพานุ่งกัดตัวไฟไหม้ใต้รนเรือนเซทับคนวัวชนควายเฉียวเรียนปัทมังอาถรรพ์ปลูกกุฏิวิหารการประเรียน เขียนรูปภาพนานาธรรมสารามณฑปพนมศพพนมเมนพระครูกูชื่อพระกันกระจายเถระเธอเสด็จเข้าสู่พระนิพพานังปัทมังสุขังพุทธังกันสารพัสเนียจันไลวินาศสันติสิทธิหุรุหุรุสวาหายะธัมมังกันสารพัสเนียจันไลวินาศสันติสิทธิหุรุหุรุสวาหายะสังฆังกันสารพัดเสนียดจันไลวินาศสันติสิทธิหุรุหุรุสวาหายะ